สวัสดีครับผม เอฟ ไนน์ Channel นะครับก็สำหรับคลิปนี้ก็อยู่กับเกม pubg Mobile นะครับก็สำหรับคลิปนี้ผมก็จะมาพูดถึงวิธีการที่เราจะได้รับฉายาที่หนึ่งในใจหรือว่าครบรอบหนึ่งปีของเอ่อ pubg Mobile นะครับเพื่อนๆก็สามารถที่จะกดเข้าไปที่ดูความสำเร็จแล้วก็ไปที่ดูภาพรวมได้นะครับก็จะ มี ก็จะมี ภารกิจให้ก็คือต้องไป จุดเค้กใช่ไหมครับจุดเค้กหกก้อน จุดเค้กหกก้อนภายในเกมก็จะได้รับฉายาถาวรนั่นเองเนาะ ก็วิธีการ หาเค้กนะครับเค้กก็จะ drop ตามเมืองต่างๆนะมันก็ค่อนข้างที่จะใช้คำว่าสุ่มเลยแล้วกันเนาะ ซึ่งแต่ละแผนที่เนี่ยก็จะมีหลายๆเมืองนะครับซึ่งผมก็ต้องบอกก่อนเลยว่าผมไม่ได้ รู้ทุกจุดนะครับก็อย่างเช่นถ้าเป็นในส่วนของอีรังโกนะครับก็จะเป็นสคูลนะครับเด็ดๆเลยนะครับที่ผมชอบก็คือสคูลหรือว่าจะเป็นโกดัง ข้างๆของ โพชิงกินะครับแล้วสคูลเนี่ยจะมีสองที่เนาะที่แรกก็จะเป็นสนามบาสนะครับที่อยู่ข้างในนั่นเองที่สองก็จะเป็นจุดที่มันอยู่กลางนะครับก็ตามคลิปเลยนะครับ ซึ่งมันก็มีหลายจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นถ้ำนะในถ้ำในอะไรก็มีส่วนมากนะครับมันจะอยู่ตามจุดที่ เป็นจุดที่สำคัญหรือว่าจุดที่คนลงเยอะๆนั่นเองนะครับถ้าถัดมาในส่วนของมิราม่านะครับมิราม่าเนี่ยก็จะ เด็ดๆอีกอย่างหนึ่งแล้วก็คือสนามมวยนะครับสนามมวยเนี่ยก็เป็นอีกหนึ่งที่นะครับเพราะว่ามันจะอยู่กลางเลยเพื่อนๆก็สามารถที่จะไปได้แล้วก็อีกที่นึงข้างๆกันก็จะเป็นคาสิโนนั่นเองนะครับอยู่ชั้นสองเนาะ อืมหรือว่าจะเป็นในส่วนของเอ่อมอนเต้นะครับทางเมืองมอนเต้ก็มีนะที่มันเป็น เอ่อ เป็นหลุมลงไปครับผมก็ไม่รู้จะอธิบายยังไงเนาะโอเคก็ถ้ามันเป็นในส่วนของ เอ่อ แซนฮอกนะครับ แซนฮอกก็จะเป็นทางพวกแคมป์อัลฟามั่ง พวกอ่าวัดเออวัดก็มีนะครับก็ลองลองหาดูเนาะหรือว่าจะเป็นในส่วนของ ทางเอ่อป้อมปราการนะครับไม่รู้คิดออกหรือเปล่านะครับเพราะ คือส่วนมากมันจะสุ่มหรือว่าถ้าเป็นในส่วนของวีเคนดีนะครับวีเคนดีก็จะเป็น สถานที่ที่มันปล่อยนิวเคลียร์นะครับซึ่งต้องบอกก่อนเลยว่าวีเคนดีผมไม่ค่อยได้เล่นนะครับต้องขออภัยอย่างยิ่งนะครับโอเคก็ เอาง่ายๆนะครับผมมีเทคนิคให้เพื่อนๆง่ายๆเลยก็คืออาจจะย้าย Channel หรือว่าย้ายเซิร์ฟนะครับไปเล่นของ จีนยุโรปอะไรก็ได้แล้วก็กดลงแบบเดี่ยวแบบคู่อันนั้นตามที่เพื่อนๆสะดวกเลยนะครับก็เน้นลงแค่สองเมืองนะครับเมืองแรกก็คือสคูลอันที่สองก็คือสนามมวยของมิราม่านะครับผมแนะนำมากที่สุดก็สองอันนี้เนาะส่วนที่ผม ชอบลงหนักๆเลยก็คือจะเป็นสคูลนะครับเพราะว่าสคูลเนี่ยมันจะมีจุด drop อยู่สองที่นะครับ จะมีจุด drop อยู่สองที่ ซึ่งบางครั้งถ้าเพื่อนๆลงไปแล้วไม่เจอก็อาจจะต้องทำการรีเกม นะครับ เข้าเกมใหม่เรื่อยๆ แน่นอนว่าไม่นานนะครับ ได้แน่นอนเป็นวิธีที่ง่ายมาก ไม่ต้องตามหายุ่งยากเนาะ ก็เน้นรีเกม คือถ้าถามว่าอ้าวที่ที่เราเคยเก็บเนี่ย เราสามารถที่จะเก็บซ้ำได้อีกไหม นับไหม นับนะครับ นับเลยนะ แค่ครบหกอันเราก็ได้ฉายาฟรีถาวรก็ โอเค ก็ ประมาณนี้นะครับผม ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ก็ ถ้าเพื่อนๆมีสถานที่อื่นที่เคยเจอนะครับ ก็สามารถที่จะเม้นบอกอ่าด้านล่างได้เนาะ เผื่อเพื่อนๆ อ่าถนัดอีก map นึง แล้วผมไม่ได้พูดถึง map นั้นซะส่วนมากนะครับ ก็ อาจจะข้อมูลของเพื่อนอาจจะมีประโยชน์มากเลยทีเดียวนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็ขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนเนาะ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ